มาดูภาพช้าครับ ท้าทาย
กลับเข้าสู่ความเดือดความมันกันต่อเลยนะครับกับ MX MUAY XTREME นะครับ ไม่ใช่มันไม่ใช่ดุไม่ใช่เดือดแค่ที่สังเวียน TY เอรีนาภูเก็ตแห่งนี้เท่านั้นนะครับ เราส่งตรงไปสู่ประเทศจีนนะครับผ่านการสตรีมมิ่งไลฟ์สดนะฮะยอดคนดูเท่าไหร่รู้ไหมครับ ตอนนี้นะครับยอดคนดูสตรีมมิ่งที่แอปพลิเคชันหูหยา มีถึง11 ล้านโอ้โห ขอเสียงหน่อยโอ้โห มันคึกขึ้นมาเลยครับผมมือ พร้อมจะมันกันต่อไหมครับมันกันต่อเลยดีกว่ากับมวยในคู่ที่6นะครับพิกัด70กิโลกรัมสังเวียนของเรานะครับร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆคู่นี้จะเลือดสาดไหม จะน็อกไหมต้องรอติดตามชมนะครับ นักชกไทยจอมแลกพันโหดขอท้าดวลกับนักมวยสายบวกจากตูนิเซียให้รู้กันไปเลยนะครับว่าแม่ไม้มวยไทยของใครมันจะแกร่งกว่ากัน Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Tunisia นักมวยฝ่ายน้ำเงิน มวยสายบวก มาเวนเบซัต Warrior Academy มาแล้วครับนี่คือนักชกชาวตูนิเซียนะครับอายุ 25 หนัก 75 ส่วนสูง 180 สถิติการชกนะครับ ชนะ 17 ครั้งเสมอ 3 ครั้งแพ้ 5 ครั้ง หน่วยก้านของเขานะครับสูงยาวเข่าดี ลีลาแม่ไม้มวยไทย ของใครจะดีกว่ากันเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันเลยนะครับเอาละครับ เข้ามาแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้แก่มุมน้ำเงิน Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand จอมแลกพันโหดฟ้าใส ช้างมวยไทย เดินหน้าท้าลุยนะครับ ขอปะทะ กับนักชกจากตูนิเซีย นักชกไทยรายนี้นะครับอายุ 31 น้ำหนัก 70 ส่วนสูง 16 สถิติการชกไม่ธรรมดาผ่านการชกมาชนะถึง 95 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแพ้เพียง 30 ครั้งเท่านั้น วันนี้นะครับ แม่ไม้มวยไทยของใคร จะเด็ดจะมันจะโหดกว่ากันต้องรอติดตามชมได้เลยนะครับ นี่คือนักมวยมุมแดงจอมแรกพันโหดฟ้าใสช้างมวยไทย เอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับผู้ตัดสิน MX Referee ย่าศาสตร์คนเรียน นี่คือกรรมการผู้ตัดสินบนเวทีของเรานะครับในคู่ที่ 6 แล้ว
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาขอให้ทั้งคู่โชคดีขอมุม
เอาละครับเดินทางมาถึงมวยคู่ที่ 6 ครับมุมแดงฟ้าใสช้างมวยไทย แม่ เขาบอกว่าชกกับใครในรูปร่างไม่ค่อยเสียเปรียบครับแต่ว่ามาเจอคนนี้ครับ แม่มาแวน เบชัตวอริเออร์อะคาเดมี่ครับโอ้ยสูง 180 เซนติเมตรครับ สูงยาวเหลือเกินครับ แล้วก็อายุยังน้อย 25 ปีเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านฟ้าใสนี่ไม่ต้องห่วงครับผ่านเสือสิงห์กระทิงแรดมาเยอะ เจอระดับไซโยกครับ ไซโยกพุ่มพันม่วงนี่เจอมาแล้วครับฟ้าใส เพราะฉะนั้นครับแม่ เอาละครับ ต้องดูว่าจะเป็นของฝากจาก thailand ครับหรือว่าของฝากจากตูนิเซีย เอา forward forward แม่ลุ้นกันมันหยดติ๋งๆครับมันทุกคู่เลยครับ แล้วก็ต้องบอกว่า แม่ตอนนี้ ยอดคนดูนี่ที่ประเทศจีนนี่11 ล้านโอ้โห เอา กรรมการยาสัตว์คนเรียนบอก ไม่เอาครับจ้องไม่เอาจ้องไม่เอา ชกครับต้องชกครับ อ้าวซ้ายครับ แม่ อ้าวอุ้ยอ้าว แม่ ก็บอกว่าที่ผ่านมานี่นักมวยไทยขึ้นชกนี่ สาวๆมักจะเชียร์คู่ต่อสู้มักจะเชียร์ฝรั่งต่างชาติ วันนี้ครับของเราคนนี้หล่อครับหล่ออ้าว <laughs> ฟ้าใส อ้าวซ้ายว่ายังไงครับซ้ายฟ้าใสครับหมัดขวา อ้าว เอาขยับไขออกก่อนครับ เกรงกันนิดหนึ่งครับต้องบอกว่าเกรงกันนิดหนึ่งเอาหมัดนี้ครับ มาตามสูตรครับ หมัดขวาแล้วอัปเปอร์คัตซ้ายครับอ้าวเจอเจาะยางแม่แกบอกพยักหน้าท้าทายครับไม่เป็นไรโอ้ ท้าทายเข้ามาดิเข้ามาดิครับเข้ามาดิอ้าว จัดไปจัดไป ฟ้าใส Fasai changmuaythai โอ้เจอลำตัวไปก่อนครับ อิสจุกครับโอ้โห แม่เจอลำตัวไปก่อนครับ ว่าอย่างไรครับ เกมว่าอย่างไรครับ โอ้ยจบข่าวครับต้องบอกว่าจบข่าวเลยครับโอ้ย นี่ครับ ของฝากจากภูเก็ตครับ <laughs> Fasai changmuaythai ครับ มาดูภาพช้าครับ ท้าทายก่อนแล้วครับนี่ท้าทายก่อนเลยโดนจิ้มลำตัวนี่ครับช็อตนี้ครับแล้วก็ say goodbye เลยครับ เจอลำตัวเข้าไปก่อนครับ ส่วนด้านบนนี่ไม่โดนหรอกครับแต่ว่านี่ครับยุงข้าวครับอุ้ย แม่จ๋าครับแม่จ๋าช่วยด้วยครับ
น็อกอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห มันไหม โหดไหม ที่นี่ที่เดียวนะครับ บนสังเวียน MX MUAY XTREME และผู้ชนะในไฟต์นี้ได้แก่ The winner is Red Corner จอมแรกพันโหด ฟ้าใสช้างมวยไทย เอาละครับ พี่ฟ้าใส สัมภาษณ์สักครู่หนึ่งนะครับ ขอสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะฮะเป็นยังไงบ้างครับ การเตรียมตัวที่จะมาชกในไฟต์นี้บนสังเวียน MX MUAY XTREME
ก็เตรียมตัวมาดีครับ ซ้อมนานครับไฟต์นี้
ซ้อมนานใช่ไหมครับ กี่เดือนครับแบบนี้
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าแล้วการที่จะมาพบกับนักชกรายนี้นะ สูงยาวมากมีการแก้เกมยังไงก่อนบ้างครับ ก่อนที่ขึ้นเวที
ก็ซ้อมหมัดมาโดยเฉพาะครับ
คือเน้นหมัดโดยตรงเลยฝากแฟนมวยทางบ้านหน่อยครับ ให้มาติดตาม MX MUAY XTREME ความรู้สึกเป็นยังไงการมาชกที่เวทีแห่งนี้ครับ
ก็ฝาก แฟนมวยทางบ้านนะครับ เข้ามาชมมาเชียร์กันเยอะๆครับ ทางแอปหรือว่าในสนามจริงครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ The winner โอ้โห มันจริงๆครับคุณผู้ชม ความมันแบบนี้นะครับ มากันได้เลยเข้ามาดูสดๆที่นี่นะครับ TY Arena ภูเก็ตโอ้โห คุณผู้ชมครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมวยคู่ดูเดือด บอสของเราแจกแน่นอนนะครับ คู่ไหนเดือดที่สุด แจกไปเลยคนละ 5,000 บาท เพราะฉะนั้นนักมวยที่เหลือนะครับ คู่ที่เหลือ ถ้าได้ยินแล้วฟิตกันเลยนะฮะ ทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอก เน้นๆมาเลย แต่ตอนนี้ผมขอพักสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วกลับมาพบกันในมวยคู่หน้า MX มวย XTREME